หนูหนูหนู หนูสามตัวเตียวน้ำรถเกี้ยวนี่ สามตัวแรกของปี โอ้มันเต็มท้องอาเนี่ย
ได้ร้อยยี่สิบเบิดไปสองร้อย แล้วนี่ไปเอาจะยี่สิบโล พ่วงรถถึงไปเอาเด้อ
สับตัวเดียว เฮ็ดตัวเดียว เฮ็ดตัวเดียวพอนี่เหลือสองตัวเดียวใส่ตู้เย็นไว้ เฮ็ดมื้อแลง เกี่ยวเครื่อง เกี่ยวเครื่องเกี่ยวเครื่องหอมๆ กวนคนกัน เอากินกวนกัน โอ้สามโมงแล้วตอน เก้าโมงกว่าแล้ว เครื่องในสามตัวห้มอยู่ตัวเดียวห้มอยู่ตัวเนี้ย
มาทีไม่นี่ไปแล้วเอง
อืม อืม หนูมัน หนูมันน้ำมันหนูกำลังออก อยู่ในทัพพีมีสามอย่าง มีรสดี สองซ้อน น้ำตาลซ้อนครึ่ง ชูรสอีก ซ้อนหนึ่ง ซ้อนตักไอศครีมมันเป็นซ้อนตักแกงเด้ อืม อันนั้นใบมะกรูดอ่อนหรอก ใบมะกรูดอ่อน ไม่ได้ใบมะกรูดแก่มันนี่เก็บเอาอยู่ทั้งต้น ปรุงปรุง กะเพรา กะเพรากับหอมบัวต้นหนึ่ง ผักบัว ผักบัวหรือหอมบัวหนึ่งต้นใส่ลงไป มันกะเพรากำหนึ่ง ยุบๆน้อยๆเอาออกได้สบายสบาย มันมีพริกน้อยมันนี่พริกน้อยหน่วยเบิดหรอ พริกสดเลย พริกดิบ ไม่ได้โดดเลย ไม่ได้โดดเลยวันนี้ วันนี้ไม่ได้โดด แล้วแล้ว กินได้ อันนี้ปลาหนู อันนี้ลาบงัวลาบงัวมันงานแต่งลาบงัวงานแต่ง บ่แม่นเฮียนเจ้าสาวเด้อเฮียนเจ้าบ่าวเจ้าสาวเพิ่นอยู่บ้านอื่น อืม กินข้าวครับ อืม เอาแซ่บ ครับ